คิดให้อภัยยังไงใจเบาใจสบายก็คือการที่คุณให้อภัยตัวคุณเอง คุณต้องฝึก ให้อภัยตัวคุณเองบ่อยๆ แล้วคุณจะ รู้สึกดีกับตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณ ฝึกให้อภัยคุณบ่อยๆ ด้วยการให้พรกับตัวคุณเองก็ได้ ให้พรกับตัวคุณเอง เช่น พูดกับตัวคุณเองในด้านดี ดึงดูดสิ่งดีๆมาหาตัวคุณ ด้วยการให้พรแก่ตัวคุณเอง เช่น คุณให้พรกับตัวคุณว่าคุณเป็นคนโชคดี ทุกๆที่ที่คุณอยู่ที่คุณทำที่คุณไป คุณเป็นคนโชคดี ไม่ว่าคุณหยิบจับทำสิ่งใด ก็เป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตไหลมาหาเทมาหาคุณตลอดเวลา ให้คุณพูดในด้านดีๆ สิ่งดีๆ เมื่อคุณพูดรู้สึกดีๆกับตัวคุณเองแล้ว กฎแรงดึงดูดพลังงานดีดึงดูดสิ่งที่ดีๆมาหาคุณ ไม่ว่าจะกฎแรงดึงดูดหรือกฎธรรมชาติ ถ้าคุณพูดดี สิ่งดีๆก็จะมาหาคุณก็เหมือนกับการที่โบราณก็พูดไว้ว่า ถ้าพูดดีเป็นสีแก่ปาก มันก็เป็นตามที่ คุณพูดตามที่พูดมานมนานแล้วว่าพูดดีเป็นสีแก่ปาก เพราะฉะนั้นคุณจงโฟกัสในด้านดีไปเลยว่า คุณเป็นคนโชคดี คุณเป็นคนมีความสุข ทุกๆที่ที่คุณอยู่ที่คุณไป คุณก็จงพูดกับตัวคุณเองด้วยการแทนที่ในด้านดีๆ สิ่งดีๆ ดึงดูดความโชคดีมาหาคุณ คุณก็ได้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงดีปลอดภัยปลอดภัยดี คุณก็ได้ความมั่งมีสีสุขมาหาตัวคุณ